Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ ในช่วงชวนกิน <laughs> ชวนกินชวนเรียนไปด้วยกันนะคะ นี่ passion fruit นะคะ กระทกรกบ้านเรานั่นเองค่ะ นี่ดูดูดู แทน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  แทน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  กระทกรกของต่างประเทศ นำเข้าจากประเทศสเปนก็ปลูกได้ที่บ้านเรานะคะ สายพันธุ์นี้ มี เนี่ยสีม่วงแบบนี้นะคะ สีม่วง มีสีม่วง มี antioxidation แอนโทไซยานิน สารต้านอนุมูลอิสระ ในกลุ่มของเบต้าแคโรทีนนะคะ ทำให้สวยอ่อนเยาว์ค่ะ ตอนนี้มันอายุมากแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้จะสวยอ่อนเยาว์ไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ตามวัยนะคะ เพียงแต่ว่า เรา จะทำยังไงให้ดูสดชื่นมีความสุขก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ไหนลองมาชิมกันดู เขาก็อมเปรี้ยวอมหวาน วิธีการกิน กินสดแบบนี้เลยค่ะ จะได้วิตามินซีที่ 100% เพราะอะไร วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ ถ้าไม่ได้เอาไปล้างน้ำ ไม่ได้เอาไปผ่านความร้อนอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็คือเราจะได้ 100% ค่ะ เป็นหวัดเป็นอะไรร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะคะ พี่น้องคะ กินสดแบบนี้ 2 แปรรูปอีกอันหนึ่งก็คือการทำแยมค่ะ วันนี้เราทำคลิปไวมากนะคะ บ่าย 2:30แล้วค่ะ เดี๋ยวไปรับลูกนะคะ วันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะ แดดร้อนร้อนข้างนอกเปรี้ยงๆเลยค่ะ เมื่อเช้าลงคลิปสั้น -4 ใช่ไหมคะ มันก็เป็นตามนั้นนะคะ -4 ตอนนี้อุณหภูมิ 1 องศานะคะ ข้างนอกอะค่ะ หนาวนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อกี้เรากินสดไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามากินอีกวิธีหนึ่ง ใครที่ไม่ชอบเปรี้ยว แต่ชอบแบบมีเค็มๆนิดหน่อยก็เลย เอาเกลือมาโรยได้ค่ะ โรยเกลือแบบนี้นะคะ 2 อัน โรยเกลือได้ค่ะ ก็จะอร่อยมากนี่ มาเลย คือมันอมเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วอ่ะ มันก็มีหยีตานิดหน่อยนะ <laughs> มีหยีตานิดหน่อย อร่อย ภาษาอังกฤษ passion fruit เอาใหม่นะ อีกอันหนึ่ง เกลือค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า passion fruit นะคะ ภาษาเดนมาร์ก ไอตัวเนี้ย ผลไม้ชนิดเนี้ยมันไม่ได้มีประเทศเดนมาร์ก มันก็ยืมเข้ามาใช่ไหมคะ import เข้ามานั่นแหละ คำมันก็เลยจะเป็นแบบว่า passion ค่ะ passion ออกเสียงอย่างนั้นนะคะ เขียนเหมือนภาษาอังกฤษเดะเลย แต่ออกเสียง passion fruit passion fruit นี่บางคนก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ วันนี้น้ำผึ้งไม่ออร์แกนิกนะคะ เพราะว่า passion fruit ก็ไม่ได้ออร์แกนิกนะคะ นำเข้ามา มันก็เลือกไม่ได้นะคะ เราก็ใส่น้ำผึ้งแบบนี้นะคะ ใครที่แบบชอบกินหวาน แต่ถ้าไม่อยากใช้น้ำตาลก็ใช้น้ำผึ้งค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำผึ้ง วันนี้คำศัพท์เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้คือ passion นะคะ passion fruit passion แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งคือ honning passion เขียนเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ สะกด P A S S E O N นะคะ passion แล้วก็ fruit ก็เหมือน fruit แต่ว่าไม่มีตัว I นะคะ ก็เป็น F R U G T E R ค่ะ เมื่อกี้เหมือนกล้องมันจะเอียงเอียง มันก็เลยดูมืดๆนะคะ เมื่อกี้เราได้คำว่า passion fruit นะคะ passion fruit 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 passion passion ภาษาเดนมาร์กนะคะ เขียนเหมือนกันเดียแต่ออกเสียงต่างกันนะคะ passion passion fruit fruit คุณแม่น้องข้าวจะเขียนไว้ข้างล่างนะคะ ว่าอ่านยังไงนะคะคำที่หนึ่งคำที่สองวันนี้ก็คือ honning honning honey ภาษาอังกฤษนะคะ honey hi honey <laughs> hi honey อันนี้ honning นะคะ เราจะไปเรียกว่า hi hon hi honey ไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็น hi skat skat แปลว่า honey นะคะ ก็ honning ก็สะกดยังไงคะ H O N N E N G นะคะ G เป็นภาษาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็คือ H O N N I N G เขียนแบบนั้นนะคะ ไม่ได้เขียนเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเขียนว่า H O N E Y ใช่ไหมคะ honey อันนี้ honning นะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ คำนี้เราก็เรียนไปแล้วเนาะเมื่อวาน salt เกลือ จำได้ไหมคะ เอาเท่านี้ก่อนนะ เบาๆ เดี๋ยวอันนี้โรยน้ำผึ้งไว้นะคะ มาชิมก่อน ก่อนเวลาจะหมดนะคะ อันนี้โรยน้ำผึ้งมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งค่ะ อร่อยอะ ใส่น้ำผึ้งแนะนำค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว ใส่น้ำผึ้งแนะนำค่ะ ไม่หยีตาเลยอ่ะ การกินกินแบบกินสด แปรรูปทำแยม แล้วก็เอามาทำสมูทตี้ ใครจะเอามา กวน ก็กวนก็เหมือนแยมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า กวนเป็นใส่เป็นกะละแมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างไปนิดนึง หรือ ส่วนผสมในขนม เดี๋ยวนี้เขาก็มาทำครีมทาผิวอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ แต่สายพันธุ์นี้นะคะพี่น้องค่ะ นิยมเอามากินสดมากที่สุดค่ะ ส่วนสายพันธุ์สีเหลือง สีเขียวที่สเปนนะคะ สเปนอิตาลีแถบนั้น เขาจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากตั้งแต่ลูกใหญ่อย่างนี้นะ แบบลูกส้มนะคะ สีเขียวสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลูกแบบนี้ก็มีสองสีนะคะ สีเขียวกับสีออกม่วงๆนี้ แล้วก็มีลูกลีๆยาวๆออกสีเหลืองค่ะ มีเยอะหลากหลายมากเลย ทางนู้นเขากินกันแบบ คือมันปลูกก็ง่ายนะคะ มันเป็นเถาค่ะแบบนี้ ดอกมันก็สวยด้วยค่ะ คุณค่าทางสารอาหารก็เยอะนะคะ บ้านเราแบบนี้ราคาแพงนะคะ ที่นี่นำเข้ามา ลูกหนึ่งก็ หลายบาทอยู่นะคะ คุณแม่น้องข้าวจำราคาไม่ได้ค่ะ เป็นเกือบ10โครนอะไรประมาณนั้นอะ แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คบางทีเขามี6ลูก 4ลูกนะคะ ก็อาจจะได้ถูกนิดนึง ว้าว อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำผึ้งจะออกเปรี้ยวนะคะพี่น้อง ค่ะ วันนี้ชีวิตใครอยากกินเปรี้ยวนะคะ วันก่อนคุณแม่น้องข้าวทำคลิปว่า ใครร้อนชีวิตต้องการความเย็นอะไรเงี้ย ก็มีคนกดโป้งลง อันนั้นก็เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องปกติสาธารณะยอมรับได้หมดค่ะ แต่อาจจะตีความหมายหรือเข้าใจในคำที่สื่ออาจจะแบบไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ชีวิตใครต้องการความเปรี้ยว <laughs> อีกแล้วค่ะ ก็คืออยากกินแซ่บอยากกินเปรี้ยวๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นผลไม้อีกอันหนึ่งที่แนะนำนะคะ พอดีช่วงนี้คุณแม่น้องข้าวอยากกินเปรี้ยวนะคะ เราก็เลย ชวนพี่น้องกินค่ะ นี่ อร่อยสุดๆ ปกติไม่ได้อยากกินเปรี้ยวบ่อยๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับค่า pH ของเลือดในร่างกาย ก็สั่งไปที่สมองว่า ร่างกายอยากกินอะไรกินเปรี้ยวกินหวานนะคะ ค่า pH ในเลือดของคนนะคะ อันมีความกรดเป็นกรดเป็นด่างต่ำสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันหลังจะมาคุยรายละเอียดค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ รีบไปรับคุณลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกันยาวๆ บ้านเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก Thai Charms Denmark บ๊าย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.